ค่ะเป็นจังไดค่ะพระอาจารย์มื้อนี้คือว่ามี
อันใดแบบ
ที่เด็ดจังไดก็ค่ะ
ครับ
โอ้ยว่าเที่ยวซอง 50,000กับซอง 70,000นี่ปะทะกันแต่เด้มันสิแม่นบ่ซั่นเนาะ มันสิเข้าให้เฮาบ่งวดนี้ <laughs>
ล่องสิวนใส่กันที่ พยาน
มันสิมาคือสองงวดที่ผ่านมาบ่ซั่นเด้
ค่ะ
มันสิมาคือกันบ่
สองงวดที่ผ่านมาบ่หลุดที่เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ
มันสิมาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะก็การันตีบ่ได้
ครับ ครับ
เขาสิมาบ่มาเอาเดี๋ยวอัน <coughs> ซุ่มนี่เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ซุ่มกล้องเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวสิบอก
ค่ะเอาเลยค่ะ
อันนี้คือฟังนี่เด้อ
ก็
ฟังนี่คือน่าจะเป็นเลขติดล่าง
ค่ะ
เนี่ยเลขติดล่างฟังเนี่ยเลขติดล่างเนี่ยฟังเนี่ย แต่ก็มาบนได้คือกันเลขติดล่างแต่งวดนี้เห็นมัน
ค่ะ
345 345คือเลขติดล่าง
ค่ะ
แต่หาปูนี่บ่มักแล้ว สายเขมรบ่มักเด้อ45
ค่ะ
ไอ้หานี่บ่มัก แต่มันเหลือสองตัว แต่มันบอกหลายคือเลขติดล่างคือ345แต่ว่ามักไปกับไปซื้อเอา
ค่ะ
คือเมื่อก่อน567ติด57ล่าง
ค่ะ
567ติด07ล่าง345ติด03อันมาผิดวันหนึ่ง แล้วก็890ติด8 789ติด09 012ติด06เห็นไหม
ค่ะ
123ติด02แล้วก็ยังนี่123ติด92คือเขาเน้นไปทางล่าง
ค่ะ อ๋ออันนี้เลขติดล่าง
คือเขาเน้นล่างแต่ก็ไปบนอยู่เขาจะไปนี่มัน
อ๋อ
นี่คือ789แลนบนได้บัดเนี่ย
ค่ะ
แลนบนหนึ่งครั้งแล้วก็มาผิดแล้วก็345คือติดล่าง 4 789แต่ว่าแลนบนมาสลับขึ้นบน
ค่ะ ค่ะ
มันสิติดบนอยู่สองเทือ
ค่ะ
ติดบนอยู่สองเทือ นี่งวดที่มันออก83 332กับ83 890ติด83ล่าง
ค่ะ
งวดที่มันออก 703กับ75เลขติดเท่ากับ 789ติด7บนล่าง0
ค่ะ ค่ะ
669 669แม่นว่า669กับ05 วันนี้ก็เลขที่เท่ามี012ติด50แม่นว่า
ค่ะ ค่ะ
งวดที่ออก106กับ15เลขที่เท่ามี456ติดทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่เท่าก็คือที่เน้นไปล่าง บางหนึ่งคือกันที่มันออก106กับ70กับ70เลขเขามันมีอยู่ เลขเขามีอยู่5 6 7แม่นบ่
ค่ะ
ติดทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดนี่3 4 5ล่างไผสิว่าดับกับว่าดับน้ำเพิ่นดอกกองสลากไม่มีหวยดับ
ค่ะ ค่ะ
ฟังนั่นเป็นล่างแต่ฟังนี่เลขติดบนบัดเนี่ย
ค่ะ
เห็นบ่กล้องเพิ่นเห็นบ่
เห็นเห็นค่ะ
เลขติดบนแต่ว่าก็สามารถมาล่างได้คือกันแต่เฮาคือเน้นไปบนเด้อ
ค่ะ
งวดที่มันออก919 919นี่เฮาได้123ติด919งวดที่มันออก642ออกเลขเด่นเฮาเลขติดเฮาคือ456แค่3ตัวนึงบ่หลายตัวใจเย็น มันออก642แม่นว่า
ค่ะ
456ติดออก642 012เลขเด่นเฮามี1 2 3มานำกันเลย
ค่ะ
คือเฮาเอาบนอย่างเดียว งวดที่มันออก919 567เลขติด96 678 678ออก807เลขติดเฮามันติดเฮามาดับ เฮามาผิดอีกงวดหนึ่ง
ค่ะ
901ออก594ติดบน
ค่ะ
012 012ผิดติดล่าง42นี่คือมาล่างหนึ่งครั้งคันว่าติดบนแต่มันก็บ่หลุดเนาะ012ติดออก332ติด 2งวดต่อไป890ออก703ติด0 มาผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็123 123นี่ออกมา15แต่ว่าหลักร้อยเฮามันติดคือกัน ติด106 งวดวันนี้หันก็6
ค่ะ
678 678มันออกหยังบัดนี้678มันออกหยังออก106กับ70มาบนล่าง
ค่ะ
งวดนี้บน678จับไว้
ค่ะ
678ให้ระวัง
บนเอานี่เป็น
คือบอกให้แล้วบอกให้แล้วเท่านั้นแต่ว่า
เลขติดนะคะเนาะ
คือบ่จับคู่ให้นะ
ค่ะ
ป่านนี้ตัวเด่นแห้งที่สุดเป็นหยังปูค่อยฟันซีข้างล่างไผสิบ่ฟันนำก็สร้าง ปูสิบ่ได้ซีเรียสกับไผไผสิว่าดับปูก็สิซื้อคือเอา จักสิบนสิล่างปูก็บ่ฮู้จักมันสิบนสิล่างปูบ่ฮู้จักนำ นะ เนี่ยมันสิเป็นบนเป็นล่างปูบ่ฮู้จักอันนี้คือสถิติแต่ว่ามันกลับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
589ออก681ออก618บน มันสิเป็นบนเป็นล่างกระสร้างมัน923ออก919ติด9 14 145ออก642ติดบน701ออก12บน012บน701 701เลียนลงล่างออก02 367ออก807 812ออก417 034ออก405บน478ออก594บน 589ออก583บน589 589ติดข้างล่าง มาข้างล่างแล้วบัดนี้48เอ้ย478 478มาข้างล่างสองครั้งแล้วเลี่ยงกันมาเลยข้างล่าง บัดนี้ค่อยเลี่ยนสีอวยบัด สีอวยบนบัดนี้690ออก669แม่นบ่
ครับ
มาบนแล้วเด้บัดนี้เริ่มจะเทือนบนแล้ว
ครับ
034 1ออก160แม่นบ่
ครับ
มาวันหนึ่งหันหลุดแต่ว่ามันห่างไปต่ำอีกล็อกหนึ่งอยู่345คือวันหนึ่งมันหลุด
ครับ
บัดนี้ได้345ตัวเก่า
อืมครับ
บ่ว่าบนว่าล่างแต่ว่าคันว่าปูว่าอยู่ในคลิปอันปูว่าคัน42คือว่าคันว่าปูว่า42 49คันว่าปูว่าล่างให้ซื้อบนนำคือปูปักไปด้วยหลัก10สะเทือนเลยหลัก10มันบ่
อืม
จัก10คือหน่วยบ่ฮู้แต่ว่าสถิติของปูที่เฮ็ดมานี่บ่8มันมาหลักหน่วย9มันมาหลักหน่วยแม่นบ่4มาหลัก10 1มาหลัก10แม่นบ่
ครับ
0มาล่าง7มาหลักหน่วย7มาหลักหน่วย1มาหลัก10เนี่ย0มาหลัก10 4มาหลักหน่วย8มาหลัก10มันสิไปได้ถึง10หน่วยว่าไงคือภายในที่ตัวนี้
ค่ะ เอาปูให้เบิ่งแล้วนะคะเนาะ
นะ ให้พิจารณาเบิ่งเอาในหั่น
ค่ะ
เบิ่ง ปูสิไล่ไปเบิดทุกตัวเอาแต่ผู้ที่ไปจับเอา บ่ย้อนไกลซูมกล้องขอยมันเห็น งวดนี้เป็นงวดที่50สถิติมีให้เบิ่งพร้อม นี่
ค่ะ
ไผที่ว่าปู่ไปเอาตำราไผอาจารย์ไปเอาตำราไผมากะสร้าง ปัญญาคือกันนะพุทธบารมีนี่1 2 3เลขติดบนล่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้มา
งวดนี้
อืม
คือภายใน49งวด ผิด1ครั้งถือจักเทีย49งวด
ค่ะ
ผิดงวดที่
35
35แล้วงวดนั้นตัวออกจาก35ไม่เคยหลุดแม่นวะ
อืม ค่ะ
ครับ
บนล่างมาแน่นอน
ค่ะ
นี่ งวดที่49งวดหนึ่งงวดที่49มันมาติดก็แต่ว่าเพิ่นนี่เลียนหลักร้อย
ค่ะ อืม
ก็คือเฮาเจาะจงไว้แค่หลักร้อยมันมาหลักร้อยอยู่แต่ว่าเฮาเอาไว้10กับหน่วย อันนี้ก็มาหลักร้อย คือเฮามันติดอยู่แล้วเรียกอยู่ในติด1 2 3 10หน่วยบนล่างมาแน่นอน
อืมครับเอาก็ตามต่อไปครับ
งวดที่50 งวดที่50สูตรพิชิตเงินล้าน มาล้านเปอร์เซ็นต์ ภายใน งวดนี้งวดที่50แต่ว่าสูตรนี้แค่สูตรบางนึงนี่ สูตรนี้ได้49งวดแม่นบ่
ครับ
49งวดผิด3ถูก46งวดแม่นบ่
ครับ
คือเขาตัดออกไป3งวด
แม่น
9012ล้านเปอร์เซ็นต์เลขสีเด่นตัวใดก็ให้พากันพิจารณาเบิ่งคือปูฟันออกไปแล้วอยู่นี่1 2 3 901
อืม
ฟันออกไปให้แล้ว ปูคือว่าน่าจะเป็นเทิงบนเทิงล่างเลขวิ่งนี่ สี่ตัวผู้ใดมีตัวเด่นหาตัวบวกจับปูใส่แต่ปูบ่ท่านได้ฟันให้ว่าปูที่จับตัวใดให้
9012
ค่ะ
9012
แต่ว่าล่างปูฟันให้ไปแล้วเพราะว่าปูเด่นสี่
ค่ะ
ครับ
เด่นสี่กับหกปูฟันให้ไปแล้ว4 2ในคลิปนั้น
ค่ะ
ครับ
ไปสิว่าจังไดก็ช่าง คือปูนี่สองปูมันชนกันแล้ว
ค่ะ
สามสามดับชนเด่นรู้จักบ่
ค่ะ
ครับ
นี่ก็สองนั่นละเอาคลิปที่เขียนซอง 70,000ปะทะกันกับ 60,000 50,000ในเพื่อน
เอาครับ
นี่ปูเจปะทะกันนี่เห็นไหม แต่ว่ามี อยู่ในนี่ปูเจบ่อธิบายหลายนะ
ครับ
นี่ มันสิคือกันกับแต่ละงวดที่เฮาซื้อมาบ่ คือซอง 50,000ซอง 50,000มาชนซอง 70,000ชนหกแม่นบ่
ค่ะ
ซอง 50,000ชนหกเห็นบ่ตัวนั้นเห็นกันบ่
ครับเห็นครับครับ
เห็นเบิดค่ะ
ซอง 50,000กับซอง 70,000ซอง 50,000 70,000ชนหก ซอง 50,000ซอง 70,000ชนเก้า แล้วก็มาชนเจ็ด 50,000ชนเจ็ด 70,000ชนเจ็ดแม่นบ่
ครับ
ชนกันศูนย์ซอง 50,000ชนศูนย์ซอง 70,000สามซอง 50,000ชนซอง 70,000สี่กับสองนี่ตัวสำคัญที่อาจารย์จับเรียกใส่กัน
โอ้
อืมตัวบ่คือกัน
ไม่มันบ่คือเพราะว่าตะกี้มันชนกันมันสิออกปูได้จับตัวนี้สี่สองนี่ชนกันเลย
โอ
เพราะ
้
อืม
ว่าเลขเด่นสี่กับสองเนี่ย
นี่คือที่มาของสูตร50,000ส้นซอง70,000ครับพี่น้อง
ปูสิบอก เลขปูหันสี่สี่กับห้าคือหลักสิบ ล่างที่เป็นล่างไปบนปูบ่ฮู้แต่ว่าปูฟันให้แล้ว
อืม
ให้พิจารณาเบิ่ง
ก็คือว่าง่ายๆในคลิปนี้ชนตัวเดียวคือ42
สี่สองคือปูจับเลขสองเลข ภายใน8สูตรอันนี้มัน26สูตรเนาะ
ค่ะ
ครับ
26สูตรแต่ว่าปูคัดเลขที่ตัวเด่นออกมาหันก็คือ1มาชนกันอยู่4ครั้งภายใน8 สูตร2มาชนกันอยู่6ครั้งภายใน8สูตรแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
3มาชนกันอยู่7เทื่อภายใน8สูตร
ค่ะ
ป่ะนี่3มัน3เด่นชนดับ เด้3เด่นชนดับ
อืม
ขั้น3เด่นชนดับขั้นบ่ออก6 3กับ7 3แต่ว่ามันชนแล้วมันดับ
ค่ะ
เลขตัวนี้กับตัวนี้นี่มั่นใจอยู่ เพราะว่าว่าสิพุ่งใช่กัน
ค่ะ
ปูว่า เลขงวดนี้นี่ขั้นซ่อง50,000ขั้นติดน่าจิเป็นลาง
ค่ะ
ปูกับลั่นตีเลยแต่ว่าผู้ใดจับวินได้คือจัดไป จักจิเป็นล่างเป็นบนเพราะว่าปูเอาตัวพี่ขึ้นมาพี่แล้ว
ครับ
ค่ะ
4กับ2พอมาเด่น4กับ6
ครับ
4กับ6แม่นบ่นี่4 กับ6นี่มันเด่น4กับ6นี่บัดนี้นี่อยู่นี่บ่มี6แต่ว่าปูที่จับไปอยู่ในนี่แหละ
ครับ ครับ
ผู้ที่จับเป็นบน ในซอง 70,000นี่
ครับ
ที่จับให้เท่านั้น
อ๋อ
ที่จับให้อยู่
ครับ
แต่ว่าซุมนี้ ก็ไปจับเบิ่งซะกัน คือจูเทียมันตัวใดล่ะตัวอันนี้เฮา บางเทื่อชนกัน ปู่ก็อยากให้ตัวที่ชนกันนั่นมันออกเด้อ เอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่ง ผู้ใดถ่าตัวนี้ถ่าก่อนนี่ แคปไว้นี่ ปู่บ่ทันได้ลงให้ ถ่าไว้ก่อน
ครับ
เลขวิ่งเงินล้าน ปู่ก็มีเด้อล่ะ นำปู่นั่นบ่ยากดอก อยู่กับปลายปากกาเฮานี่แหละ นี่ คือปู่อยากให้มันคือตัวนี้นี่ เลข กับ 49 เนาะ 49 เพราะว่า 49 มันอยู่ในช่วง อยู่ในตัวนี้นะ อันนี้คือหั่นละ เน้นบนล่างไปก่อนสองคู่ เพราะว่ามันอยู่ในนี่
ค่ะ
เพราะว่า 4 ดึงมาพี้ เพราะว่า 4 นี่มันเด่นแล้วกับ 6 อะนะ
ค่ะ
นั่นน่ะ
เอาค่ะ ชัดเจนนะคะเนาะ
นี่ปู่อยากให้มันชนกันนี่ คืองวดไอ้ 1 ตุลานี่ ปู่อยากให้มันชนกันคือ 60
ค่ะ
1 พฤศจิกา ปู่อยากให้มันชนกันคือ 06 กับ 07
ค่ะ
งวดนี้ปู่อยากให้มันชนกันนี่ ตัวที่ปู่อยากให้มันชนกัน มันสิชนบ่ คือจั่งปู่ที่ลงไป ปู่ลงไป 63 มันชนกัน 63 แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
นี่มันชน 63 แล้วก็มันชน 73 แม่นบ่ ที่ปู่จับให้สองคู่
ค่ะ
70 60 ก็ชนกัน
ค่ะ
ปู่อยากให้มันชนกัน แต่ว่าบัดโค้งสุดท้ายเจ้าเข้ามาติดตามใหม่
ค่ะ
อ่ะ นั่นที่ปู่จับคู่ให้
เอา
บนบวกล่างกลับด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ เอากลับนำเด้อค่ะ เอา 50,000 กับ 70,000 บวกกันนะคะ ชนกันนะคะ ได้เด่นคือ 42 กับ 49
บนล่างนะครับเด้อครับ FC เราค่อยไหล
แต่ว่าคัน ในความส่วนตัว ส่วนตัวของปู่นี่
ค่ะ เอาคู่ใด
ฮะ
เตรียมวงนะคะ ปากกาแดง
ก็เตรียมวงได้อยู่ แต่ว่าเฮาวงไปเลยตัวนี้เลย
ค่ะ
เฮา แต่ว่ามักทั้งสองตัวนั่นแหละ มันมีเลขสองคู่หนึ่ง
เอาพระเอกกับพระรองตัวครับ
ฮะ
เอาเป็นพระเอกกับพระรองไหม
พระเอกกับพระรองแต่มันมักทอกันเด้
ครับ มักทอกันก็เป็นพระเอกนำกันละ วงทั้งสองเลย
วงทั้งสองเลย เป็นพระเอกนำกัน
ครับ เป็นพระเอกนำกัน
เพราะว่า 42 ก็มั่นใจ 49 เพราะมันชนในช่วง 50,000
โอ้ ครับ ครับ เอา
คือมันถิ่มบ่ได้ แต่ว่า
มักทั้งสองกับเป็นพระเอกทั้งสอง
ให้เน้นไป อ่ะ บนบวกล่าง เดี๋ยวท่านได้ว่า ให้ว่าเน้น เอาเท่านั้นไปซะก่อน
เอาครับ
ค่ะ
พระเอกทั้งสองปู่ว่านะครับ
แม่น
เอาชัดเจนนะคะ แนวทางตัวเลข
นี่ครับ
มันมาได้ทั้งสองตัวนะ
ค่ะ
นี่คือการเป็นที่มาของ
นี่แหละ คือ
70,000 บวก 50,000 ครับ ได้
แม่น
ออกมาพระเอกสองตัว
เลขติดก็เฮ็ดให้เห็นแล้ว
ครับ 42 กับ 49 ครับ พระเอก
ค่ะ
พระเอกคู่หนังเรื่องนี้ นะครับ
ต่อไปนี่แหละ สิวางไปเท่านี้ ก็สิบ่วางหลายตัว ถืกคือถืก ผิดคือผิด
ค่ะ
นะ คือ 50,000 กับ 70,000 นี่ปะทะกันแล้ว คันตัวใดบ่มักที่ปู่จับให้
ค่ะ
ไปจับเองได้
ค่ะ
ครับ
ตัวไหนชนเป็นออกก็เป็นได้ บางเทื่อตัวชนไม่ออกก็เป็นได้นะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ท้ายคลิปนี้ก็เอฟซีทั้งช่องสายเขมรพารวย ฉบาพารวย วิไลให้โชค สาวลาวพารวยเด้อ สาวลาวพารวย เอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชม ไผบ่มักกะผ่าน ผู้ใดมักกะซื้อ บ่มักกะซื้อ อั้นกะซื้อ บ่ขายกะบ่ต้องซื้อ
เอ้า บอกค่ะ
เอาไปเป็นบนบวกล่าง ค่ะ ปู่ว่าน่าจะแตกซอง 50,000 กับซอง 70,000 ปะทะกัน เลขที่มาปู่กะเฮ็ดรายละเอียดให้เบิ่งแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวมีโค้งสุดท้ายปู่กะสินำให้เบิ่งสามตัวมันสิอีกบ่
ค่ะ
เอา บัดนี้เอาแคนๆ สองคู่ที่นี่เด้อ
ค่ะ
เอา ท้ายนี้ขอให้พากันสุขีสุขัง สตางค์มีใช้กันเยอะๆ ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่ 16 พฤศจิกายน 65 สาธุเจริญพรเด้อ
สาธุค่ะ
โอ้ย ลืมเอาคลิปนี้ให้เบิ่งว่า รูปอันอมจันทร์แหม เวลาจะชูสิ